สวัสดีค่ะ มาดูรายละเอียดการเย็บนะคะ การเย็บชายครุยจะต้องไม่ย่นนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นเส้นที่ตรงและก็สวยงามนะคะ และไม่บิด ไม่ย่นไม่ห่อตรงไหนเลยนะคะ นักเรียนที่เข้ามาเรียนกับครูทิพย์ก็จะทำได้เหมือนกับที่ครูทิพย์ทำนะคะ ทุกคนเลย การเย็บจะมีเทคนิคที่ดีมากนะคะ ทุกคน ทุกคนจะเย็บสวยแบบนี้เลยนะคะ จะไม่ใช่ ไม่ใช่มือใหม่ เย็บเสร็จแล้วจะดูเหมือนไม่ใช่มือใหม่เลยนะคะ ก็คือจะเป็นงานจริงแบบนี้เลยนะคะ สามารถทำได้เลย ด้วยตัวเอง เรียนสามวันจบนะคะ กับครูทิพย์ ได้เทคนิคเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อครูทิพย์มาเลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง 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 หนึ่ง ค่ะ ดูรายละเอียดทั้งลอนแล้วก็ทั้งการจัดความยอดย้อยนะคะ ความย้อยสวยงามมากๆนะคะ ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามครูทิพย์ สวัสดีค่ะ